สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาฟังคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลอินโดนีเซียกันครับ หลังจากที่พรพรรณเกิดปราชญ์ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในวอลเลย์บอลลีกอินโดนีเซีย ด้วยการคว้ารางวัล Best Setter ในวอลเลย์บอลลีกโปรลีกาของอินโดนีเซีย และร่วมพาทีมจาการ์ตามันดิรีโพซิโวโพวัน จบเป็นอันดับที่ สาม ของลีกสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ด้วยครับ ซึ่งโดยทีมที่คว้าแชมป์ไปได้นั่นก็คือบันดุง บี เจ บี ครับ เราไปฟังคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลอินโดนีเซียกันครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง หลังจากที่พรพรรณได้รับรางวัลมือเซ็ตยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลอินโดนีเซียคนแรกนะครับ มาคอมเมนต์ไว้ว่า เธอมีคาแรคเตอร์ที่โดดเด่นเสมอ แม้ว่าเธอจะไม่ใช่กัปตันทีม แต่เธอก็แสดงความเป็นผู้นำในทุกเกมอยู่บ่อยๆ และคอยให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมเสมอยอดเยี่ยมมาก ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ มาบอกว่า ขอแสดงความยินดีด้วยพรพรรณ คุณเหมาะสมกับรางวัลนี้ ความคิดเห็นคนต่อมาครับ เธอเป็นกันเองมากๆ ยิ้มแย้มแจ่มใสสวยมาก ความคิดเห็นคนต่อมาครับ บอกว่าในปีหน้า Popsivo ควรมองหาผู้เล่นที่ดีและมีความกระตือรือร้นในทุกๆเกมอย่างเช่นเธอคนนี้ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ มาคอมเมนต์ว่า น่าเสียดายที่ Popsivo เกือบเข้ารอบชิงชนะเลิศแต่แพ้ บี เจ บี ไปอย่างหวุดหวิด ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ บอกว่า ในอนาคตพรพรรณอาจจะกลายเป็นมือเซตระดับเดียวกับนุสราก็ได้นะ เธอมีไหวพริบที่ดีมากๆในการเซตบอล ความคิดเห็นถัดมาครับ ขอแสดงความยินดีกับ บี เจ บี และยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกคน พวกคุณเก่งมากและเหมาะสมที่สุดแล้ว ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ เหตุผลที่ฉันชอบดูทีมไทยเล่นนั้นก็คือมือเซตของพวกเขาที่สามารถสร้างความมหัศจรรย์ได้ในหลายจังหวะ เก่งมากพรพรรณ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับมาบอกว่า เธอคือมือเซตที่ฉลาดสวยและมีจิตวิญญาณของนักสู้สูง ฉันเป็นแฟนคลับตัวยงของพรพรรณด้วยนะ ความคิดเห็นถัดมาครับบอกว่า แฟนวอลเลย์บอลอินโดนีเซียรักคุณ ความคิดเห็นคนต่อมาครับ รางวัลมือเซตยอดเยี่ยมคู่ควรกับเธอแล้วยินดีด้วย ความคิดเห็นต่อมาครับ การเล่นของพรพรรณนั้นเป็นที่น่าจดจำอย่างยิ่งสำหรับผู้เล่นของอินโดนีเซียสามารถเรียนรู้ได้จากเธอ ความคิดเห็นถัดมาครับบอกว่า ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของคุณที่คว้ารางวัล Best Setter มาได้ และความคิดเห็นของคนต่อมาครับมาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ด้วยเหตุผลบางอย่างฉันชอบดูพรพรรณเล่นใน Popsivo ก็เพราะการเซตบอลของเธอนั้นเจ๋งจริงๆ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับมาบอกว่า เธออาจจะกลายเป็นมือเซตที่ยอดเยี่ยมในอนาคตยินดีด้วย ความคิดเห็นต่อมาครับ ปีหน้าโปรดมาเล่นที่โปรลิก้าอีกนะ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับมาบอกว่า พรพรรณเป็นมือเซตที่ยอดเยี่ยมมากๆคนหนึ่ง ฉันอยากเห็นเธอเล่นในโปรลีก้าลีกต่อไป ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับมาบอกอีกว่า ยินดีด้วยขอให้เป็นปีแห่งโชคของคุณ แล้วกลับมาอีกครั้งนะชมพู่ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับคอมเมนต์ว่า บอกเลยว่าสวยมากถูกใจสุดๆ ความคิดเห็นคนต่อมาครับ พรพรรณมีทักษะที่ยอดเยี่ยมในการเซตบอลให้เพื่อนๆในทีม และเธอก็ยังมีความเป็นมิตรมากๆต่อทุกคนที่รู้จักเธอด้วย ความคิดเห็นของคนต่อมาครับมากล่าวว่า ผู้เล่นไทยสุดยอดจริงๆ เธอจะมาทดแทนที่ของนุสราได้อย่างแน่นอน ความคิดเห็นของคนต่อมาครับคอมเมนต์ว่า ยอดเยี่ยมมากๆเลย ขอแสดงความยินดีด้วย หวังว่าจะได้เห็นเธอเล่นในโปรลีก้าลีกฤดูกาลหน้า ความคิดเห็นของคนต่อมาครับมาคอมเมนต์อีกว่า แน่นอนว่าเราจะคิดถึงคุณ พระเจ้าเต็มใจ ปีหน้าอยู่กับ Popsivo อีกนะ ความคิดเห็นถัดมาครับ ยอดเยี่ยมจริงๆ แม้ว่ากีฬาวอลเลย์บอลจะไม่ใช่กีฬาโปรดของฉัน แต่สำหรับรางวัล Best Setter นั้นมันคู่ควรกับคุณแล้ว ความคิดเห็นของคนต่อมาครับมาบอกว่า เงินรางวัล ห้า ล้านสำหรับค่าขนม ขอแสดงความยินดีด้วยนะ และความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลอินโดนีเซียคนสุดท้ายในคลิปวิดีโอนี้นะครับ มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ยินดีด้วยนะชมพู่ ขอให้โชคดี หวังว่าจะเจอกันอีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวอินโดนีเซียเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้ หลังจากที่มือเซตสาวไทยคว้ารางวัลมือเซตยอดเยี่ยมใน volleyball proliga league ของอินโดนีเซียครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ